Century Break ครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับของทาง AWAKE Media แล้วก็เล่ากีฬานะครับจะได้มาทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับแล้วก็พิธีกรในการเปิดชมรมสนุกเกอร์ กรุงเทพกรีฑาอย่างเป็นทางการครับโดยมีการรับเชิญนะครับเรียกมีการเชิญมือโปรระดับโลกเลยครับคือน้องมิ๊งค์ ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัยนะครับมือหนึ่งหญิงโลกคนปัจจุบัน แล้วก็น้องลมหนาว108รวมถึงบูมบูมซุปเปอร์เทนที่เป็นเยาวชนที่น่าจับตามอง มาแข่งขันกันเพื่อให้เห็นกันไปเลยว่าสนุกเกอร์นั้นเป็นกีฬาสีขาว และมีอนาคตยิ่งใหญ่ให้กับเยาวชนไทยรออยู่ จะเป็นอย่างไรนั้นขอให้ทุกท่านติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
การแข่งขันสนุกเกอร์ 15 แดง 2 ใน 3 เฟรมนะครับใครชนะ 2 เฟรมก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเพื่อให้บรรยากาศเนี่ยเป็นที่สนุกสนาน
ครับ
นะครับเราจะสามารถที่จะเชียร์เพื่อฝึกน้องๆให้มีสมาธิถ้าเกิดถามน้องมิ๊งค์นะฮะเวลาที่เขาไปแข่งที่อังกฤษเนี่ยเวลาที่เจอกองเชียร์เจ้าถิ่นเนี่ยเขาก็จะเชียร์แบบไม่ค่อยเกรงใจเราไม่ค่อยจะจุ้ๆเท่าไหร่นะครับเขาก็แบบเวลาเราพลาดทีนี้ก็โห ร้องเฮฮาอะไรกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็บรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับแล้วรูปแบบการเล่นอย่างที่เมื่อกี้คุณวิทย์ได้เรียนไปแล้วนะครับก็คือว่าน้องมิ๊งค์เนี่ยจะอยู่ฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ส่วนน้องลมหนาวกับน้องบูบูจะอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง
จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเปิดนะครับพลตำรวจตรีพรพัฒน์สุยนันท์ครับนายกสมาคมกรุงเทพกรีฑาครับ โอ้โหนี่ลีลาเหมือนสตีเฟนเฮนรี่นะฮะ เปิดเฟรมครับนี่ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้เดี๋ยวนี้สนุกเกอร์กลายเป็นกีฬาที่เป็นความบันเทิงเพิ่มมากขึ้นนะครับมีกติกาใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วก็มีบางรายการเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พี่โตบอกไปส่งเสียงเชียร์ได้จริงอย่างรายการ Shootout ซึ่งนักกีฬาไทยอย่างพี่เอฟนครนายกนะครับเทพชยาอุ่นหนูเนี่ยได้แชมป์รายการนั้นด้วยเป็นรายการ ranking เก็บคะแนนสะสมโลกด้วยนะครับ
ก็โดยปกตินะครับก่อนที่จะเปิดเฟรมเนี่ยผู้ตัดสินก็จะกล่าวว่านะครับเล่นระบบ2ใน3นะครับลมหนาวเปิดเฟรม
นี่ครับเป็นการเปิดแทงแบบซ้ายขวานะฮะเพื่ออ้อมหลังน้ำเงินนะฮะเพื่อขาวเนี่ยจะมีโอกาสมาสนุกหลังเขียววิธีการเปิดนี่คือเกือบจะ perfect เลยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีช่องว่างนะมองเห็นแดงลูกที่ลอยอยู่ โอ้โหเป็นไงครับ นุ่มนวลนะฮะ
สมราคา
เฮียปุ๋ยครับเหมือนกับนั่งการบินไทยเลยนะครับ smooth as silk เลยฮะ โอ้โห เมื่อสักครู่เนี่ยต้องบอกว่าเปิดดีแล้วนะครับแต่ว่าเปิดช่องว่างให้มิงเนี่ยเคาะแดงลงไปนะครับดำมาเหลี่ยมบางแต่เป็นการกระจายกลุ่ม พอดีนะครับ โอ้โห
9
นี่ครับโอ้โหเปิดช่องทางให้ตัวเองอีกนะครับเพราะว่าเขียวเมื่อสักครู่นี่เป็นเหลี่ยมที่ธรรมชาติขาวใกล้ชิ่งนะครับแต่การ control ขาวการออกคิวของมิงนี่สุดยอดมากนะครับ
12
เคาะแดงลงไป
13
โอ้โหนี่ออกบางไปนิดนึงนะครับ ผมบูพยายามจะแทงบ่อยนะครับ
ไม่ได้แต้ม อ๋อปกติจะไม่มีขานแบบนี้นะฮะ
ไม่ได้แต้มไม่มีขานะครับกรรมการเป็นคนตลกนะครับ ดูครับโอ้โหแทงเป็นขนมเลยนะครับลูกนี้ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าต้องออกคิว วางมือบนชิ่งนะครับ ชมพูหลุมกลางบางเกินไปครับ บอกว่าไม่ได้เปิดโอกาสอะไรไว้ให้น้องเท่าไหร่นะครับ ลมหนาวหักคอหลุมกลางครับบางครับโอ้โหแล้วแดงนี่ ตำแหน่งแบบนี้นะครับ ดูซิว่าลูกนี้ขบหรือเปล่านะครับถ้าไม่ขบนี่ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าอาจจะเดือดร้อนได้นะครับแดงค่อนข้างลอยหมดแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าแทงออกหน้ากว้างนะครับเมื่อสักครู่เหลี่ยมแดงมีผลนะฮะมิงถอยมาตั้งหลักที่น้ำเงินก่อนนะฮะเพราะว่าแดงเนี่ยมีให้เลือกต่อไปหลายลูก น้องมองแล้วนะครับว่าดำมีแล้วดูน้ำหนักขาวครับโอ้โหเหมือนเอามือมาวางเลยนะครับ ครับเหลี่ยมมันมาทางนี้ไม่ฝืนนะฮะเมื่อกี้จะปล่อยมากินดำก็ได้นะครับไม่ฝืนนะครับเปิดหน้ากว้างครับเปิดหน้ากว้างนะครับเพราะแดงรองรับหลายลูก นี่ครับ นี่ครับเมื่อสักครู่เคลียร์แดงที่อยู่ใกล้ดำไปหนึ่งลูกนะครับนี่มาเคลียร์อีกหนึ่งลูกครับทำให้การเข้าเบรกเนี่ยรองรับนะฮะ นี่คือคิดไว้ล่วงหน้า 3-4 ช็อตนะครับในอนาคต สนุกเกอร์เนี่ยเหมือนเกมชีวิตนะฮะถ้าวางแผนดีนะครับค่อยเป็นค่อยไปทีละ step อย่างรอบคอบนะครับมันจะมีแต่ลูกง่ายนะฮะ ลูกง่ายเลยครับกรรมการนะครับไม่ได้เป็นคนจู้จี้นะฮะการที่เขาต้องก้มลงไปมองนะครับว่ามือไปโดนลูกอื่นหรือเปล่านะครับเป็นการทำหน้าที่อย่างถูกต้องนะครับ นี่คือ คุณสมบัติของโปรนะครับเมื่อสักครู่นะครับจากมุมที่ผมยืนอยู่นะฮะ มีแดงขวางอยู่ถ้าเป็นมือสมัครเล่นเนี่ยอาจจะมีการพะวงได้นะครับอาจจะแทงหนาได้แต่ว่ามิงเนี่ยไม่มีผล มีรูให้ลงคือมีนะครับเขาไม่มีผลครับ
37
นี่ครับ สวัสดีครับมิงครับ
44
44แล้วนะครับไม้นี้นะครับ ดูครับโอ้โหเป็นไงครับ สอดไส้คาราเมลนะฮะลูกนี้
52
ระหว่างที่คู่ต่อสู้เข้าเบรกนะฮะ น้องนักกีฬาคู่แข่งที่นั่งรออยู่เนี่ยก็เป็นการฝึกจิตฝึกใจฝึกความอดทนนะฮะสติสตางค์นะครับจะหงุดหงิดหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมองคู่ต่อสู้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์นะครับ นักกีฬาบางคนนะฮะคู่ต่อสู้แทงนะครับรู้สึกหงุดหงิดนะฮะไม่อยากดูไม่อยากมองนะครับก็ถือว่าเป็นการเสียโอกาสเพราะว่าเราสามารถเรียนรู้จากการเล่นของคู่แข่งได้เช่นเดียวกัน ค่อยๆไหลลงนะโอ้โห ผู้ชมข้างหลังนี่ช่วยบรรยายไปด้วยนะครับ อาจจะต้องมีการทำกระดาน Highest break เพิ่มเติมนะครับและบันทึกชื่อคนที่ทำเบรกสูงสุดที่นี่เป็นประวัติศาสตร์ไว้นะครับ เอาละครับขาวหลุดชมพูมาพอดิบพอดีโอ้โห
76
มาน้ำเงินครับ แทงสตันออกมาขาวอยู่ในตำแหน่งที่ ดูดีครับ ขาวยังไง
83
เขียววนหนึ่งรอบครับตีรถไป ยังได้เช็ดช็อกอยู่ครับเห็นครับ
86
น้ำตาลลูกนี้หยอดลงไปครับโอ้โหเอาครับ ต้องการอีก2ลูกครับจะเป็น century break ครั้งแรกที่กรุงเทพกรีฑาครับโอ้โห
90
น้ำเงินลูกนี้2ชิ่งธรรมชาติวิ่งมาครับยิ่งวิ่งยิ่งใช่ครับไปอีกหน่อยครับ
95
Century break ครับโอ้โห สุดยอดมากๆครับ
101
101ครับ แล้วก็108ครับโอ้โหสุดยอดครับ เฟรมแรกในการแข่งขันครับทำ century break ได้เลยครับโอ้ทีเด็ดแล้วได้108เท่ากับเพจสนุกเกอร์108ที่ถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้เลยนะฮะโอ้โหเรื่องนี้ไม่มีบังเอิญครับเฮียปุ๋ย
โต๊ะดีมากเลยค่ะ นิ่งมากแล้วก็ ออกง่ายมากค่ะ ทำให้หนูปกติหนูแทง century ก็ยากอยู่ค่ะ
อ๋อมาถึงเปิด century เลยหนาววันนี้ได้ประโยชน์อะไรจากการมาแข่งขันที่กรุงเทพกรีฑาวันนี้บ้างครับ
ได้มาลองโต๊ะใหม่ๆแล้วก็ได้รับความกดดัน แบบว่าแบกรับความกดดันได้พอเวลาไปแข่งมีคนดูเยอะๆสนุกมากที่ได้มาแข่งวันนี้แล้วก็ดีใจที่ได้เชิญผมมาเล่นด้วย
ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับให้ประสบการณ์น้องนะฮะ
อยากจะขอบคุณนะคะที่ให้หนูมาแทงให้ดูนะคะและรู้สึกขอบคุณค่ะที่สนใจกีฬาสนุกเกอร์เพราะว่าหนูก็อยากจะให้กีฬาสนุกเกอร์ให้ทุกคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็อยากจะให้กีฬาสนุกเกอร์มีการสนับสนุนที่ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาวงการไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็หวังว่าจะมีเยาวชนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆหนูมองว่ากีฬาสนุกเกอร์นี่เป็นกีฬาที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นการฝึกฝนในการใช้ชีวิตประจำวันในตัวไปด้วยค่ะอยากจะให้หลายๆคนหันมามองกีฬาสนุกเกอร์รูปแบบใหม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นกีฬาแล้วจริงๆค่ะ
เจออุปสรรคหลายครั้งควบคุมสภาพจิตใจยังไงให้พยายามตั้งสมาธิแล้วแก้ไขปัญหาต่อไปได้โดยเฉพาะเฟรมสุดท้ายจะเห็นได้ชัดเลย
อย่างแรกเลยค่ะเราควบคุมลูกที่นิ่งไม่ได้เราควบคุมดวงที่เขาอาจจะดีกว่าหรือว่าจังหวะที่เขาดีกว่าเราควบคุมไม่ได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือการที่เราก้มลงไปแทงแล้วเราสามารถกำหนดขาวที่เราจะเอาไปวางไว้ได้ค่ะ เช่นแบบเวลาที่เราแทงอะค่ะมันคือเวลาของเรา มันคือโอกาสของเราถ้าเราควบคุมมันได้ดีทำกำหนดขาวได้ดีมันก็จะเป็นใน timing ของเราค่ะ
ก็วันนี้ดีใจนะครับที่ ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมนะครับจาก คำเชิญของพี่ปุ๋ยนะครับซึ่งเป็นรุ่นพี่โรงเรียนอยู่แล้ว แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างโชคดีนะครับที่มักจะได้ไปตัดสินในสถานที่ที่มีความเป็นมาตรฐานสูง วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้มาที่ห้องสนุกเกอร์ของกรุงเทพกรีฑาแห่งนี้นี่ก็คือห้องสนุกเกอร์ที่มีมาตรฐานเรียกว่าระดับโลกได้เลยนะครับทั้งอุปกรณ์ทั้งโต๊ะทั้งลูกก็ขอบคุณทีมงานและขอบคุณพี่ปุ๋ยมาณที่นี้ด้วยครับ ก็จริงๆนะฮะคิดแบบง่ายๆที่สุดเลยนะฮะสมมติว่าผมลงไปเล่นพนันกับใครก็ได้กับเพื่อนก็ได้กับคนที่ไม่รู้จักยิ่งแล้วไปใหญ่ ถ้าผมได้ ใครเสียใจครับ ใช่ไหมฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เสียใจถ้าเขาได้ผมก็เสียใจผมไม่อยากเสียตังค์ผมอยากมาเล่นสนุกเกอร์แล้วมีความสุขเล่นแล้วแพ้ก็ไม่พอเสียตังค์อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเล่นกีฬาเป็นกีฬาจริงๆเนี่ยย่อมมีคุณค่ามากกว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นมิงก็ดีนี่ก็คือตัวอย่างที่ดีนะครับ น้องหมั่นฝึกซ้อมจนกระทั่งตอนนี้กลายเป็น World Ranking Number One แล้วนะครับน้องสองคนอ๋อขอโทษนะหลานสองคนนะฮะ ลมหนาว108นะครับกับบูมบูมซูเปอร์เทนเนี่ย น้องทั้งสองเนี่ยก็เป็นนักกีฬานะครับถูกฝึกฝนมาให้เล่นกีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันเลยนะครับน้องเคยได้รับข้อมูลบอกว่าเอ้ยมันต้องไปเล่นไฟฟ้ามันต้องไปเล่นกินเงินกันเพื่อฝึกความเข้มแข็งของจิตใจแต่ว่าน้องมีกระบวนการการฝึกความเข้มแข็งของจิตใจในรูปแบบอื่นที่สร้างสรรค์มากกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับที่มีลูกมีหลานเนี่ยแล้วสนใจในกีฬาสนุกเกอร์นะครับเราสามารถเล่นกีฬาสนุกเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาจริงๆได้และมีโอกาสขึ้นไป turn pro เป็นระดับโลกได้นำมาซึ่งรายได้นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
อยากให้สมาชิกวิสามัญนะ จะอายุน้อยเนี่ยก็มาเริ่มหัดได้ แล้วก็หลังจากผมเข้ามาดูกลับมาศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วต้องมีคนสอน ต้องมีคนฝึกสอน ซึ่งเดี๋ยวจะให้สมาคมสนับสนุนถ้าเราหา member ยุวชนนะหรือคนที่สนใจ เพราะว่าตอนนี้มันจะมีเดือนนึงจะมีครั้งหนึ่งมีโปรไปสอนกอล์ฟอีกหน่อยเราอาจจะจัดให้มาสอนสนุกเกอร์ คือถ้าเล่นเป็นมันจะสนุกนะถ้าแทงแล้วมันไม่ลงมันจะเบื่อ แล้วก็พอผมมาดูรายละเอียดนะครับ ยากพอๆกับกอล์ฟนะฮะมันมีวงสวิงมี setup มี alignment ต่างๆก็คิดว่าอีกหน่อยเราคงจะต้องเริ่มทำตรงนี้ครับ แล้วก็สโมสรชั้นนำเนี่ยก็มักจะมีการแข่งขันนะครับ ถ้าเราเริ่มมีนักกีฬาเดี๋ยวเราค่อยไป แข่งขันกับสมาคมอื่นครับ
เรียนเชิญท่านนายกนะครับ ขออนุญาตแจก prize money ให้กับแชมป์ของเราในปีนี้นะครับ โอ้โห ตู้ ATM ก็หายากนะครับ ยอดเยี่ยมยอดครับ มีค่าชาบูแล้วนะครับผม โอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ยอดเยี่ยมเลย น้องตามกำลังตามอยู่นะฮะ
ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับ มีค่าชาบูแล้ววันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แม้ว่าไลฟ์จะสิ้นสุดไปแล้วนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็เก็บเอาไว้ดูได้นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยมีช็อตทีเด็ดหลายๆช็อตของบูมบูมลมหนาวแล้วก็น้องมิงนะครับซึ่งเป็นมือโปรอาชีพโลกตัวจริงเสียงจริงนะครับที่มาดวลกันอยู่ที่กรุงเทพกรีฑาแห่งนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับกับผมประวิทย์นะครับแล้วก็ทีมงานสนุกเกอร์108ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ